สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิงมอเตอร์ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวยานยนต์ ยุทโธปกรณ์และนวัตกรรมด้านพลังงานแห่งอนาคต วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวพิเศษที่หลายคนรอคอย กับการเปิดตัวและการแสดงแสนยานุภาพของรถถังไฮบริดแห่งกองทัพไทยในปี 2026 ซึ่งได้ถูกนำมาโชว์ในงานสวนสนามทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี โดยนี่ไม่ใช่เพียงการแสดงพลังทางทหาร แต่ยังเป็นการบ่งบอกถึงทิศทางอนาคตขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีด้านความมั่นคงของประเทศไทย รถถังรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ที่ต้องการทั้งความเร็ว ความทนทานและพลังทำลายล้างสูงสุดจุดเด่นที่สุดคือการใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลพลังสูงกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่เงียบและมีแรงบิดทันทีทำให้รถถังคันนี้มีความคล่องตัวสูงและสามารถเร่งความเร็วได้ถึง 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังขนาดหนัก นอกจากนี้ยังช่วยลดการใช้เชื้อเพลิง ลดเสียงรบกวน และเพิ่มความสามารถในการปฏิบัติการในพื้นที่หลากหลายสภาพภูมิประเทศ ในด้านเกราะป้องกันรถถังรุ่นนี้ใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงสูง สามารถต้านทานแรงระเบิดและการเจาะเกราะจากกระสุนปืนใหญ่และจรวดต่อต้านรถถังได้ดีเยี่ยม การออกแบบรูปทรงก็มีความทันสมัย ลดการตรวจจับจากเรดาร์และเพิ่มประสิทธิภาพด้านการพรางตัว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ทีมวิศวกรไทยมีส่วนร่วมในการพัฒนา ระบบอาวุธหลักคือปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรที่สามารถใช้กระสุนหลากหลายประเภท ทั้งเจาะเกราะแรงสูงระเบิดแรงดันและกระสุนอัจฉริยะที่ควบคุมทิศทางได้ รวมถึงยังมีระบบปืนกลควบคุมระยะไกลติดตั้งบนป้อมปืน ที่ช่วยให้พลประจำรถสามารถสู้รบได้โดยไม่ต้องเสี่ยงตัวออกมานอกเกราะ เพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุด ระบบเล็งเป็นดิจิทัลแบบใหม่ที่สามารถเชื่อมโยงกับโดรนลาดตระเวนและระบบควบคุมยุทธวิธีทำให้ผู้บังคับการรถถังมีข้อมูลสดใหม่และแม่นยำในการตัดสินใจ ในงานสวนสนามที่จัดขึ้นรถถังเหล่านี้ได้ถูกนำมาแสดงในรูปแบบกองร้อยคอนวอยที่ทรงพลัง เสียงเครื่องยนต์และการเคลื่อนพลที่เป็นจังหวะทำให้ผู้ชมสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของกองทัพไทย ธงชาติไทยที่โบกสะบัดเหนือรถถังทุกคันคือสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรี ความสามัคคีและพลังปกป้องประเทศชาติการปรากฏตัวของเหล่าทหารไทยในชุดพิธีการเต็มยศก็สร้างความประทับใจให้กับทั้งชาวไทยและผู้สังเกตการณ์จากต่างประเทศ ภายในตัวรถถังยังถูกออกแบบให้รองรับความสะดวกสบายของพลประจำรถ มีที่นั่งที่ทนแรงสะเทือนสูงหน้าจอควบคุมดิจิทัลพร้อมระบบสัมผัส และการแสดงผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังมีระบบป้องกันภัยคุกคามเคมี ชีวภาพและนิวเคลียร์ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานของยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ นอกจากสมรรถนะด้านการรบรถถังคันนี้ยังถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับระบบอากาศยานไร้คนขับและยานเกราะลำเลียงกำลังพลอัจฉริยะ ถือเป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดกองทัพอัจฉริยะที่เน้นการบูรณาการระบบต่างๆเข้าด้วยกันทำให้เกิดความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์เหนือคู่ต่อสู้ เมื่อมองไปที่งานออกแบบภายนอกจะเห็นถึงความล้ำสมัยของเส้นสาย ตัวถังดูโฉบเฉี่ยวและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ป้อมปืนที่ปรับหมุนได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ สะท้อนถึงความทันสมัยของระบบกลไก ส่วนระบบช่วงล่างแบบใหม่ช่วยให้การขับเคลื่อนในพื้นที่ขรุขระเป็นไปอย่างราบรื่น ลดแรงสะเทือนต่อพลประจำรถและเพิ่มความคงทนของชิ้นส่วนภายใน การแสดงในงานสวนสนามยังไม่ใช่เพียงการโชว์กำลัง แต่เป็นการประกาศต่อสายตาชาวโลกว่าประเทศไทยมีความพร้อมและศักยภาพในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านกลาโหมอย่างต่อเนื่อง รถถังไฮบริดรุ่นใหม่นี้คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า ความคิดสร้างสรรค์และความมุ่งมั่นที่จะสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งในศตวรรษที่ 21